ค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับที่ดินพร้อมสวนนะคะ แปลงนี้พื้นที่ขนาด 1 ไร่นะคะ ราคา 490,000 บาทค่ะ บนพื้นที่นะคะเป็นสวนค่ะ มีผลไม้พร้อม เก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ มีมะม่วง กล้วยนำ้ว้า มะเฟือง และไผ่ค่ะ ล้อมรั้วแล้วนะคะ ขุดร่องน้ำรอบแปลง ดินดี น้ำดีค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ 1 ไร่ 490,000 บาทเท่านั้น เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ บรรยากาศร่มรื่น มีความเป็นส่วนตัวค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สอบถามโดยตรงได้เลยกับผู้ขายนะคะ เพราะทางด้าน JK โนเพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ